สวัสดีค่ะ วันนี้พัดนะคะ ร้านบัวจันทร์จะมาแนะนำเสื้อลูกไม้รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้พัดเปิดที่ราคาพิเศษสุดๆนะคะพี่จ๋าอ่ะนะคะสำหรับรุ่นนี้เรามาดู detail งานนะคะ ดู detail งานกันก่อนนะสำหรับตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเสื้อผ้าปักลูกไม้ปักนะคะ งานสวยมาก แขน ซี ทู นะคะ แขน ซี ทู ไหล่ ซี ทู นะคะ แล้วก็มีซับครึ่งอกนะ ตัวนี้นะคะเป็นรอบอก free size ใส่ได้ตั้งแต่ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ และก็ถึง สี่สิบสอง นะคะ หน้าผ้าจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะคะ มีทั้งหมด สี่ สีนะคะ มีทั้งหมด สี่ สี อ่านะคะ สีในน้องหุ่นตัวนี้จะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ เป็นสีชมพูบานเย็น และตัวที่พัดใส่จะเป็นสีชมพูหวาน สีชมพูหวานนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ สีขาว งานปักเขาจะออกเป็นสีขาวครีมเนาะ แล้วก็สีชมพูกะปินะคะ สีชมพูกะปินะ ทั้งหมดสี่สีนะคะ ทั้งหมดสี่สี ราคาพิเศษ พัดให้วันนี้เปิดที่ราคาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครเห็นคลิปเห็นไลฟ์นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบัวจันทร์ได้เลยนะคะ และถ้าสนใจสินค้านะคะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้หรือแคปรูปสั่งซื้อ inbox ในเพจบัวจันทร์ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ